ก็ถือเป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆนะครับที่ทำเพื่อสังคมอย่างต่อเนื่องทีเดียว โดยครั้งนี้ True ร่วมกับสภากาชาดไทย จัดทำโครงการที่มีชื่อว่า Let Them See Love ปีที่ เจ็ด ครับ เป็นการแนะนำเบอร์บอกบุญครับอย่าง หนึ่งหกหกหก โทรแจ้งบริจาคอวัยวะ และก็ดวงตาสร้างกุศลครั้งสุดท้ายให้กับผู้ที่จากไปครับ เพื่อเป็นการต่อชีวิตใหม่ให้กับเพื่อนมนุษย์ที่กำลังรอคอยความช่วยเหลือ และผู้ให้เองก็จะรู้สึกถึงความสำคัญของการให้อย่างแท้จริงครับ
ซึ่งคุณรุ่งฟ้าเกียรติพจน์นะครับผู้ช่วยบริหารงานกรรมการผู้จัดการใหญ่ครับและผู้อำนวยการด้านบริหารแบรนด์และสื่อสารเพื่อสร้างแบรนด์ True Corporation นะครับเผยว่าอยากเชิญชวนให้ทุกคนเห็นคุณค่าของการบริจาคอวัยวะและดวงตาด้วยครับ
เราจะเป็นสื่อกลางความช่วยเหลือนะคะ แล้วก็ทำการประชาสัมพันธ์ให้ได้มากที่สุด เพื่อให้ได้ยอดการบริจาคอวัยวะและดวงตาเนี่ยมาให้กับผู้ป่วยที่รอคอยอวัยวะในการปรับตัดเปลี่ยนหรือว่าผ่าตัดหรือว่าในการเปลี่ยนแปลงทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะมีชีวิตใหม่ในการดำรงชีวิตของเขาที่ใช้ประจำวันทุกวันได้นะคะ เดือนนี้นะคะเป็นเดือนแห่งความรักวันวาเลนไทน์ก็อยากจะให้ทุกคนนอกจากเรามีความรักที่เรามีให้กับคนรอบข้างแล้วเนี่ยถ้ามองมาที่สังคมยังมีคนรอคอยที่เรารับบริจาคอวัยวะ มอบความรักของเรานะคะ เป็นการทำบุญที่ยิ่งใหญ่ให้กับเพื่อนร่วมสังคมด้วยกันนะคะ
วันนี้พวกเราก็มางานของสภากาชาดไทยนะครับ ที่เป็นงานเกี่ยวกับการบริจาคดวงตาแล้วก็อวัยวะครับ นี่แล้วเมื่อกี้เลยสดๆร้อนๆเราเพิ่งไปลงนามความจำนงไว้ว่าเราเนี่ยจะบริจาคอวัยวะนะครับ
รู้สึกดีค่ะที่แบบว่าโอ๊ยสิ่งที่เป็นประโยชน์กับตัวเราเนี่ยสามารถที่จะไปใช้ประโยชน์ให้กับคนอื่นได้ สามารถที่จะทำให้เขาเนี่ยมีชีวิตใหม่ได้ ก็อยากจะให้พี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ มาร่วมบริจาคไม่ว่าจะเป็นดวงตาหรืออวัยวะนะคะ สิ่งที่เราเนี่ยไม่สามารถจะนำไปใช้ต่อได้แล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะนำไปใช้กับประโยชน์กับคนอื่นได้ค่ะยังไงก็อยากจะให้มาบริจาคกันเยอะๆนะคะ
ส่วนผู้ที่สนใจอยากจะร่วมเป็นส่วนหนึ่งสำหรับการบริจาคอวัยวะในครั้งนี้นะครับ ก็สามารถลงทะเบียนกันได้ที่ Living Gallery ทู ชั้น สาม สยามพารากอนจนถึงวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นี้นะครับ